ต้นไม้ต้นนี้คือฝาดดอกขาวหรือฝาดขาวครับเป็นต้นไม้ถิ่นในบ้านเราเอง มีคุณงามความดีที่จะชวนทุกท่านนำมาปลูกในบ้านเรือนก็คือเป็นต้นไม้ที่สามารถจะปลูกเป็นไม้พุ่มที่มีทรวดทรงองค์เอวคล้ายกับการจำลองไม้ยืนต้นมาปลูกไว้ในกระถางก็ได้หรือเราจะปลูกลงไปในพื้นที่ดินโดยตรงแล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นไม้ยืนต้น ก็ดีมากๆเลยนอกจากนี้แล้วตัวพุ่มใบที่เต็มไปด้วยใบสีเขียวแล้วก็มีผิวเป็นมันนั้นจะช่วยขับเน้นดอกสีขาวถึงแม้ว่ามีขนาดเล็กแต่ก็ไปด้วยกันดีมากๆที่สำคัญก็คือดอกของเขามีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่น่าปลูกเพราะว่าเลี้ยงง่ายแล้วก็มีความสวยงามอย่างที่มือเย็นว่าไปหากท่านสนใจต้นไม้ต้นนี้มาปลูกไว้ในบ้านเรือนไปหาข้อมูลกับมือเย็นสตูดิโอตอนนี้เพื่อตัดสินใจว่าจะนำมาปลูกในบ้านเรือนดีหรือเปล่าครับ เราก็เริ่มไปทำความรู้จักก่อนเลยว่าเขาเป็นต้นไม้ถิ่นที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในบ้านเรานี่แหละซึ่งไม่ได้มีเฉพาะแต่บ้านเรานะครับเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดกว้างมากๆไล่มาตั้งแต่นู่นแหละครับเคนยาโมซัมบิกชุนดากัสกามาลากัสกาในมัลดีฟอินเดียศรีลังกาบังคลาเทศไปถึงจีนตอนใต้ในเกาะไหหลำเกาหลีไต้หวันทะเลจีนใต้ แล้วก็มาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราในสุลาเวสีในสุมาตราในฟิลิปปินส์แล้วก็ไปถึงทางด้านวานูอาตูจนถึงออสเตรเลียเลยครับสำหรับชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าฝาดดอกขาวหรือฝาดขาวนั้นก็คือ Lumnitzera racemosa โดยชื่อสกุล Lumnitzera นี้ก็ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับนักพฤกษศาสตร์ชาวฮังการีชื่อชนิด racemosa เป็นคำในภาษาละตินซึ่งมีความหมายถึงการมีดอกเป็นกลุ่มหรือเป็นช่อในที่นี้ก็พันธนาถึงคุณลักษณะ ของต้นไม้ชนิดนี้ว่ามีดอกแบบ raceme หรือเป็นช่อนั่นเองครับสันฐานของฝาดดอกขาวหรือฝาดขาวนั้นมีความน่าสนใจในฐานะที่เราจะปลูกเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กซึ่งสามารถจะมีความสูงได้ถึง สิบถึงสิบสอง เมตรเลยหรือเราจะปลูกควบคุมทรงพุ่มเข้าไว้ให้อยู่ในกระถางขนาดใหญ่อย่างภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ตลอด ในระยะเวลาที่ผ่านมาของต้นไม้ต้นนี้ก็สามารถจะปลูกประดับในฐานะของไม้เด่นไม้เน้นได้เช่นกันเนื่องจากว่ามีการจำลองขนาดทรงต้นขนาดใหญ่นั้นให้มาอยู่ในกระถางในลักษณะของไม้ยืนต้นที่ถูกจำลองมาให้อยู่ในกระถางก็สวยงามไม่น้อยเลยประกอบกับการเป็นไม้ถิ่นบ้านเราก็จึงทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการปลูกเรื่องของการเลี้ยงดูว่าจะต้องการปัจจัยแวดล้อมที่วิลิศมาหรามากนักถ้าหากเราเข้าไปพิจารณาในระยะใกล้ๆเราก็จะพบว่าลำต้นนั้นจะมีลักษณะค่อนข้างตรงแล้วก็มีการแตกกิ่งต่ำเปลือกลำต้นนั้นก็จะมีสีน้ำตาลอมเทาจะมีลักษณะเปลือกหยาบแล้วก็แตกเป็นร่องตามแนวยาว ทั้งนี้ในผิวดินเราจะเห็นมีร่องรอยของรากอากาศที่จะโผล่พ้นขึ้นมาช่วยในการหายใจด้วย ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าในธรรมชาตินั้นเราพบฝาดขาวหรือฝาดดอกขาวในพื้นที่ป่าชายเลน ปากแม่น้ำ ริมคลองน้ำกร่อยนั่นเอง โดยรากอากาศเหล่านี้จะโผล่พ้นขึ้นมาเหนือผิวดิน ในสภาพที่น้ำท่วมขัง ในช่วงระยะที่น้ำขึ้นนั้นก็จะทำให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยการดึงอากาศเข้าไปเก็บอยู่ในรากอากาศเหล่านี้ นอกจากนี้แล้วเราจะเห็นลักษณะของใบที่มีใบเดี่ยวขึ้นเรียงเวียนถี่ๆตามปลายกิ่ง โดยใบเหล่านี้จะเป็นใบรูปไข่กลับ ปลายใบจะมีลักษณะพิเศษก็คือจะมีเว้าตื้นขึ้นมาสักเล็กน้อย ขอบใบเรียบ แล้วก็โคนใบนั้นจะสอบเข้าหาก้านใบ โดยขอบใบนั้นจะมีลักษณะจักตื้นๆ ถ้าหากเราจับใบดูเราก็จะพบว่าเนื้อใบนั้นค่อนข้างหนาเลย แต่สิ่งที่ทำให้ตัวใบนั้นโดดเด่นก็คือตัวใบนั้นสีเขียวเข้มเรียบเป็นมัน หลังใบนั้นก็จะมีสี drop ลงเล็กน้อยครับ นอกจากนี้แล้วการออกดอกของเจ้าฝาดดอกขาว หรือฝาดขาวนั้น ก็จะมีการออกดอกตามช่วงฤดูกาลเมื่อสามารถจะเก็บสะสมอาหารได้อย่างเพียงพอ เขาก็จะออกดอกให้เราเห็นโดยมีลักษณะเป็นช่อดอกรวมแบบช่อกระจะที่ปลายกิ่งหรือซอกใบ ดอกย่อยนั้นจะไม่มีก้านดอกมีความยาวไล่เลี่ยกันเกิดขึ้นสลับสองข้างของแกนกลาง ดอกย่อยนั้นมีขนาดเล็กเลย โดยมีกลีบดอกห้ากลีบมีสีขาวอมเหลือง มีลักษณะโดดเด่นอย่างหนึ่งก็คือมีเกสรเพศผู้จำนวนมาก ยื่นพ้นกลีบดอกออกมา แล้วดอกเหล่านี้ก็ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ จะได้กลิ่นชัดขึ้นเมื่ออากาศเย็นตัวลง หรือเราเดินเข้าไปใกล้เขาสักนิด กลิ่นก็จะเด่นชัดขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับการนำมาใช้งานปลูกประดับตกแต่งในบ้านเรือนก็สามารถจะใช้ได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ประการแรกเราจะปลูกประดับตกแต่งไว้ในพื้นที่ริมน้ำแบบนี้ก็เหมาะเลย แล้วก็รวมไปถึงการปลูกในฐานะของไม้กระถาง แล้วก็ปลูกให้รับแสงแดดเต็มวัน หรือย่อหย่อนลงมาเป็นแดดครึ่งวันได้แสงแดดประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมง ก็สามารถจะปลูกได้ผลดีเลยครับ โดยสามารถจะทำให้เขาแตกกิ่งแตกพุ่มได้อย่างสวยงาม และก็รวมไปถึงให้ดอกได้อย่างสวยงามด้วย ในธรรมชาติอย่างที่ว่าไปพบเจ้าฝาดดอกขาวในพื้นที่ริมชายฝั่ง แล้วก็ป่าชายเลนต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับในพื้นที่ส่วนนั้นเป็นพื้นที่ที่มีดินเหนียว ในการปลูกนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องไปปรุงดิน โดยใช้ดินเหนียวมาเป็นส่วนผสมแต่อย่างใดนะครับเมื่อยังแนะนำให้ใช้ดินร่วนระบายน้ำดี มีอินทรีย์วัตถุสูงดีกว่า เราก็โดยใช้ดินเดิมในพื้นที่ หรือเราจะใช้ดินปลูกผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกหนึ่งส่วนใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลย และอย่าลืมว่าทั้งการปลูกลงไปในดินโดยตรง แล้วก็การปลูกในกระถางนั้นพยายามปักค้ำยันในช่วงระยะแรกไว้ด้วย เพื่อป้องกันลมที่มาปะทะทรงพุ่มนั้นทำให้ รากนั้นจะคลอนแคลนเสียหายเกิดการชะงักการเจริญเติบโตนั่นเองต่อมาเป็นเรื่องของการให้น้ำครับพยายามให้น้ำทุกวันต่อเนื่องไปเป็นดีที่สุดเลยแต่ถ้าหากเรามีตารางเวลาที่รดน้ำไปกับต้นอื่นๆด้วยเป็นสองครั้งต่อวันเขาก็ชื่นชอบเลยแต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆแนะนำว่าขออย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งเป็นดีที่สุดเลยครับรวมไปถึงในช่วงฤดูแล้งก็รดน้ำต่อเนื่องไปนอกจากนี้เรื่องการให้ปุ๋ยให้แต่เพียงปุ๋ยคอกก็เพียงพอเลยที่จะสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาทั้งนี้โดยการให้ปุ๋ยคอกนั้นอาจจะให้ทุกๆสัปดาห์หรือจะสองสัปดาห์ให้ทีหรือหนึ่งสัปดาห์ให้ทีก็ใส่ในสัดส่วนที่เหมาะสมโดยปุ๋ยคอกแล้วก็อินทรีย์วัตถุต่างๆเหล่านี้จะไปสนับสนุนให้เกิดโครงสร้างของดินที่ดีแล้วก็มีธาตุอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาด้วยนั่นเองสำหรับเรื่องโรคและแมลงพยายามสอดส่องดูแลสักนิดนะครับว่าเจ้าฝาดขาวนั้นจะมีแมลงปากดูดชนิดต่างๆเข้าทำลายได้บริเวณส่วนอ่อนของพืชก็คือบริเวณส่วนยอดและใบอ่อนๆของเขาถ้าเกิดการเข้าทำลายมีปริมาณไม่มากแนะนำให้ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งเอาส่วนนั้นแหละที่มีการเข้าทำลายของแมลงปากดูดออกไป แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็เผาทิ้งทำลายหรือถ้าระบาดมากๆแนะนำให้ใช้บูรินแล้วก็ผสมกับเมทาซานฉีดพ่นลงไปในช่วงระยะเวลาเย็นๆถ้าระบาดหนักมากทำสักสองรอบครับก็จะทำให้เจ้าบูรินแล้วก็เมทาซานจะไปจัดการกับแมลงปากดูดอย่างเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งอย่างนั้นได้ดีแล้วก็ทำให้เขาล้มหายตายไปในที่สุดโดยไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เป็นอันตรายต่อตัวเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ นอกจากนี้แล้วเรื่องของการตัดแต่งกิ่งถ้าหากท่านปลูกในลักษณะของไม้กระถางแบบนี้ซึ่งมีการสัญจรไปมารอบตัวเขาก็พยายามตัดแต่งควบคุมทรงพุ่มให้มีความสูงตามที่ระยะต้องการและนอกจากนี้ก็คือความกว้างก็ควบคุมไว้โดยใช้กรรไกรขนาดเล็กเนี่ยนะครับค่อยๆเล็มออกทีละน้อยก็จะทำให้เขายังดำรงอยู่ในสภาพในลักษณะนี้อย่าปล่อยให้เก้งก้างแล้วก็มาตัดเล็มเอาทีหลังทำให้มีแต่กิ่งก้านแล้วก็มีใบน้อยแบบนั้นความสวยงามก็จะลดลงไปมากๆเลย ค่อยๆใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งเล็มเขาออกในทุกๆสัปดาห์ที่เรามีการตัดแต่งดูแลต้นไม้ของเรานะครับทำให้เขาอยู่ในพื้นที่กระถางหรือในพื้นที่ที่เราต้องการนั้นได้อย่างสวยงามตามความต้องการของเราหรือจะปล่อยเขาไว้ให้เป็นไม้พุ่มสูงหรือไม้ยืนต้นขึ้นไปสูงประมาณสักสิบเมตรก็สามารถจะทำได้โดยตัดแต่งกิ่งในส่วนล่างให้เปลาตรงขึ้นไปเพื่อให้เราสามารถจะเดินเข้าไปใช้ภายใต้ทรงพุ่มได้ดีขึ้นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เมื่อท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วถูกใจที่จะหาเจ้าฝาดขาวมาปลูกช่องทางแรกเลยนะครับในช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada มีขายกันต้นเล็กๆด้วยแล้วก็รวมไปถึงชุมชนออนไลน์คนรักต้นไม้ต่างๆลองค้นคำว่าฝาดขาวดูก็มีจำหน่ายกันด้วยครับหรือจะเดินไปที่ร้านต้นไม้ใหญ่ใกล้บ้านแล้วก็สอบถามเขาให้ช่วยจัดหามาให้เราปลูกก็สามารถจะทำเช่นนั้นได้เช่นกัน อย่าลืมไปหามาปลูกกันนะครับแล้วอย่าลืมว่าถ้าหากท่านปลูกต้นไม้ แล้วประสบพบเจอปัญหาในการเข้าทำลายโดยโรคและแมลง และตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัด แล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปไลน์เคมประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค แล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่ และที่สำคัญก็คือ ไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เราต้องเป็นกังวล เชิญชวนท่านเลือกซื้อเลือกหาได้ทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของแอปพลายเคมประเทศไทย และนอกจากนี้ท่านสามารถจะซักถามพูดคุยกับแอปพลายเคมหรือสั่งซื้อสินค้าจากทางช่องทาง ไลน์ ซึ่งช่องทางนี้ส่งรวดเร็วด้วยนะครับ ท่านรู้แล้วว่าท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ อย่าลืมกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย รวมไปถึงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ และตอนนี้มือเย็นสตูดิโอแอปพลายเคมประเทศไทย แล้วก็ฝาดขาว ลาไปแล้วนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะปลูกฝาดขาว แต่อยากจะมาดูต้นเป็นๆก่อน หากอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลรวมไปถึงชลบุรีที่เป็นเจ้าของต้นไม้ต้นนี้อยู่แล้วก็มือเย็นเชิญชวนทุกท่านเดินทางมาที่โรงแรมแห่งนี้นะครับ นอกจากจะได้เจอต้นไม้ต้นสวยต้นนี้แล้ว โรงแรมก็ยังน่าพัก แล้วก็รวมไปถึงมีร้านกาแฟที่มีน้ำตกสวยงามด้วยครับ มาเที่ยวกันนะครับ